ดูสิ มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ทำไมไม่ไปทำกับข้าวให้แม่กิน
ชีวิตคู่ของผม โดนแม่บงการมาโดยตลอด
ฉันบอกให้ไปทำกับข้าว ยังไม่รู้ไปทำกับข้าวอีก
ทีนี้แม่พอใจหรือยังครับ
นัด นี่ลูก ได้เมียแบบไหนเนี่ย ดูสิ มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ทำไมไม่ไปทำกับข้าวให้แม่กิน ได้เมียแบบนี้แกรีบไปหย่าเลยไป เดี๋ยวแม่หาให้ใหม่ ให้สวยกว่านี้ perfect กว่านี้เป็นร้อยเท่า
ได้ครับแม่ ครั้งนี้ผมจะเชื่อฟังคำที่แม่พูดครับ ถ้างั้นผมไปทำงานก่อนนะครับ ไปเราเข้าไปหาแม่กัน
ได้ค่ะ
แม่ครับ ผมกลับมาแล้วครับ
จ้าลูก แล้วสาวสวยคนนี้คือใคร
แม่ครับ นี่นุ้ยครับ แฟนคนใหม่ของผมเองครับ
สวัสดีค่ะคุณน้า
อุ๊ย อย่าเรียกว่าน้า เรียกว่าแม่สิจ๊ะ
ได้ค่ะคุณแม่ <laughs>
เอ๊ะ แล้วหยกล่ะ มันหมายความว่ายังไง
คือว่า ผมหย่ากับหยกแล้วครับ
ดีมากเลยจ้ะลูก ดูหนูนุ้ยสิ ทั้งสวย ทั้ง perfect ดีกว่าหยกเป็นไหนๆ
ครับแม่ ต่อไปนี้ เราก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับ ผมขอให้แม่กับนุ้ย อยู่ด้วยกันอย่างราบรื่นนะครับ แล้วก็แม่อย่ารังแกนุ้ยเขานะครับ
อุ๊ย ไว้ใจแม่ได้เลย แม่จะดูแลหนูนุ้ยเหมือนลูกสาวแม่
นุ้ย ผมฝากคุณดูแลแม่ผมด้วยนะ ผมมีงานที่ต้องทำต่อที่บริษัทน่ะ งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะ
คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ แม่ของคุณเนี่ย เดี๋ยวฉันจะดูแลให้ คุณไปทำงานเถอะค่ะ
แม่ครับ งั้นผมไปก่อนนะครับ
จ้ะลูก นุ้ยจ๊ะ ถึงเวลาทำกับข้าวแล้วนะ เอ๊ะ ไอเด็กคนนี้ยังไงเนี่ย ฉันบอกให้ไปทำกับข้าว ยังไม่รู้ไปทำกับข้าวอีก พูดจาอะไรก็ไม่มีตอบรับสักคำ
อะไรเนี่ย ฉันไปทำกับข้าวงั้นเหรอ ฝันไปหรือเปล่า ฉันจะบอกอะไรให้นะ ตั้งแต่ฉันเกิดมา ฉันยังไม่เคยเข้าครัวเลย ฉันมาบ้านแกในฐานะแขก แกรู้จักวิธีต้อนรับแขกบ้างไหม
แขกบ้าแขกบออะไรของแก แกมาอยู่บ้านฉัน ก็เป็นครอบครัวเดียวกัน ในฐานะที่แกเป็นลูกสะใภ้ แกก็ต้องทำกับข้าว ทำงานบ้านรู้ไหม
อะไรเนี่ย ลูกสะใภ้ ต้องทำกับข้าวทำงานบ้านงั้นเหรอ ความคิดแกเนี่ยโคตรโบราณเลย
นี่แก
หยุด ฉันมาที่นี่ เพื่อที่จะมาใช้ชีวิตแบบมีความสุขกับลูกชายของแก ไม่ใช่มาเป็นแม่บ้านคอยกวาดคอยถูบ้านให้กับแก ไปทำกับข้าวให้ฉันกินเดี๋ยวนี้ แล้วก็อย่าคิดที่จะลงไม้ลงมือกับฉันนะ ฉันเนี่ย ฝึกมวยมา8 ปี ฉันไม่ได้ฝึกมาเล่นๆนะคะ ไปทำกับข้าวให้ฉัน ไปสิ รีบๆล้างจานสิ ยังมีอะไรให้ต้องทำต่ออีกเยอะแยะ เดี๋ยวล้างจานเสร็จแล้วเนี่ย ก็ไปล้างห้องน้ำต่อให้ฉันด้วยนะ แกะ ขัดแรงๆหน่อยสิ ตรงนั้นอะขัดเข้าไปสิ เร็วๆสิ มีแรงถูพื้นแค่นี้เองเหรอ ถูให้มันสะอาดๆหน่อยสิ
แม่ครับ กลับมาแล้วครับ
กลับมาสักทีนะลูก
นี่แม่ทำอะไรอยู่ล่ะครับ
ก็เมียของลูกนะสิ อยู่บ้านไม่ทำอะไรเลยสักอย่าง ใช้แม่ทำงานสารพัด แถมยังขู่ทำร้ายร่างกายแม่อีกนะ เนี่ยให้แม่ถูบ้านเป็นสิบสิบรอบแล้ว แล้วก็บอกว่าไม่สะอาด
ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอครับ แบบที่แม่อยากได้ไง แม่อยากให้ผมหย่ากับหยกมาโดยตลอด แล้วเนี่ยผมก็หามาให้แล้ว ลูกสะใภ้ที่ทั้งขาว ทั้งสาว และทั้งสวย แบบที่แม่ต้องการไงล่ะครับ
นัด ไปพาหยกกลับมาเถอะนะ แม่ทนนุ้ยไม่ไหวแล้ว
พากลับทำไมครับ พากลับให้แม่รังแกหยกอีกอย่างนั้นเหรอ ชีวิตคู่ของผม โดนแม่บงการมาโดยตลอด ทั้งชี้นิ้วสั่ง บังคับนู่น บังคับนี่ ทีนี้แม่พอใจหรือยังครับ หยก เข้ามาได้ละ แม่ครับ ผมไม่มีทางหย่ากับหยกโดยเด็ดขาด พวกเราสองคนแค่ไปขอให้นุ้ยช่วย แม่ครับ ผมก็แค่อยากให้แม่รู้ว่าทำสิ่งไหน แล้วจะได้สิ่งนั้น บางครอบครัวก็ต้องมีปัญหาจนต้องเลิกลากันไป ก็เพราะมีผู้ใหญ่ในบ้านคอยบงการชีวิต ทำร้ายสะใภ้ทั้งร่างกายและจิตใจ ผู้ชายที่ต้องเลิกกับภรรยา เพราะปัญหาพวกนี้ คือผู้ชายที่ไม่มีความเป็นผู้นำ ไม่กล้าตัดสินใจ และไม่สามารถดูแลภรรยาของเขาได้ แม่ครับ ผมขอบอกแม่ไว้ตรงนี้เลยนะครับ ว่าผมจะไม่มีทางหย่ากับหยก เพราะแม่แน่นอน
นุ้ยขอบใจแกมากเลยนะที่วันนี้มาช่วยอ่ะ
แม่ครับ ในการจัดลำดับความสำคัญของครอบครัว สามีภรรยามาเป็นอันดับแรกเสมอนะครับ ฐานะลูกชาย ลูกสาว อยู่ลำดับที่สอง และฐานะพ่อแม่มาเป็นลำดับสุดท้ายนะครับ
นี่นัท
แม่ครับ แม่ฟังผมก่อนนะครับ แม่อย่าเพิ่งโวยวายโดยไม่มีเหตุผลเลยนะครับ แม่ลองคิดดูสิครับ ถ้าเราไม่สามารถจัดลำดับความสำคัญของครอบครัวได้ จนยุ่งเหยิงไปหมด แล้วครอบครัวไหนจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขล่ะครับ แม่ครับ ผมอยากให้แม่ยอมรับในตัวหยกหน่อยนะครับ